เดี๋ยวทุกคนงง
นุ้ยมาปุ๊บเนี่ย
พี่เนทรู้เหรอว่าพี่นุ้ยจะมาวันเนี้ย
ไม่รู้อะ
ไม่มีรู้ให้มองเลย
อะ
เนทโชว์พุงไหนนึง โชว์พุงไหน
คงให้ดูด้วยโอ้ยพวก
อ้วกเลยไหม
จะอ้วก
จะอ้วกเลย
ไม่ไอไม่ได้มันดังอะ
I love you
แหม
เนทไม่พูดดังเข้าไปใกล้
ขยับมาใกล้
ต้องการ
ถอยออกไปอีกไหมเดี๋ยวฝนกำลังจะตก
หยุดแล้วนี่หยุดแล้ว
มันเพิ่งตก
อ้าว
มันตกแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็ตก
หยุดแล้วมันก็ตกเนี่ยแล้วมันก็ตกอีกแล้ว
ฟ้าฟ้า
ใช่
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าขนนางฟ้า
ขนนาง
หมอจับคนเลยอ่ะเตียงอ่ะ
ขนแมวไหมล่ะ
เขาเรียกขนนางฟ้า อ้าวไม่ร่วงทำไมไม่ขึ้นไปล่ะ
แต่เขาเกี่ยวอะไรกับวีซ่า เขาสนับสนุนวีซ่า
อ๋อ
อะไรเงี้ยต้องที่นั่น
อ้าว
อ้าว
ไฟขาดหรืออะไร
ตั้งเวลาปิด
ทำไมมันดับอ่ะ
ให้ถ่าย5 นาที
พี่ขามันดับอ่ะ
ตูดทำเสียง
ทางบอก
ใช้ไฟเกิน
ใช้ไฟเกินนะ
หรือเปล่า พี่จ่ายไฟเนี่ย
ๆมันเป็นรองเท้าแตะ
จ่ายค่าไฟอ่ะ
นึกว่าเป็นแบบผ้าใบอะไรไม่ก็พัด
ไม่เหมือนเขาตั้งเวลา
อืม
อย่าดราม่าใส่เมื่อวานยังงานอยู่ มองบน
นี้ชิงโฉมว่า มันทำไมมาอยู่กับช่องนี้เรา
เหยียบปะล่ะ เนี่ยยืนตรงนี้ก็เป็นจิ้งจก
มันก็มีทุกช่องแหละที่มันมีไฟอ่ะมันมากินแมลง
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีช่องนี้มีช่องเดียวดูดิดูสิทุกคนดูสิมันมาช่องแต่ช่องใกล้ๆนี้
เนี่ยมา
อย่าไปมองอย่าไปมอง
อย่าไปมอง
ที่ตรงกลางไม่มี
มาตรงกลางไหม
เออตรงนี้
อ้าว
ใช่สิมันไม่ใช่ปลามันจะไหล ถ้าไม่ใช่ปลามันจะไหลได้ไง ปลาไหล
อะไร
โอ้ ตึงโป๊ะไม่ใช่ปลาได้ไหลมันปลาไหล
ไม่ใช่ปลาจะได้ไหล
ก็เหมือนเนทเล่นมุกรัชดาราชวิภานอ่ะ
รัชโยธินเมื่อวานไง
ก็เล่นมุกแอร์ดังแบบนี้ไง
ไป
ไปรัดไหน
รัดไหน
ไปรัดไหน
แล้วก็แวะบ็อกสเปซด้วยนะ
เออ
ไปมิลาน ที่จะไปมิลาน
มิลานลมทรงมา
ทำลมลูก
ตามพระบรมรูปทรงม้า
จ้า
แต่มันขำนะตอนที่ฟังอะมิลานมิลานลูกทรงมา
มีในมีงานร้องเพลงด้วยอ่ะในกลุ่มโต
ยังไงหายอ่ะ ไอ้ก็ร้องแบบ
น้ำอุ่นก่อนนอน
น้ำอุ่นก่อนนอน
ไม่คือมันร้องเสียงใหญ่ได้แต่คือมันจะคันคอ มันคันอยู่ตรง
มะนาวมะนาว
ตั้งแต่เมื่อวาน
มันคันอยู่ข้างในอ่ะ
เออมะนาวน้ำผึ้งผสมมะนาว
ล้วง
แบบเนี้ยทรมาน
มะนาว
ดึงออกมาเกา
มะนาวเลย
น้ำผึ้งมะนาวไง
แล้วก็น้ำอุ่นเยอะ
น้ำเปล่า
พี่ไปฟังได้ไหมอ่ะ
ปวดเลยวันเนี้ย
พี่ไปฟังได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ปิดแล้วเข้าได้ไหม
งานปิดก็เข้าไปได้
เข้าได้ไหม
หน้างานได้ไหม
เอ๊ะเดี๋ยว
ไม่ยังปิดเลย
ก็ต้องร้องดัง
ออกมาเปิดได้หน่อยอย่างงี้
เปล่าสาธิตถึงงานพรุ่งนี้ให้ออกมาเปิดได้หน่อย งานจัดที่ไหนเดี๋ยวไปแอบตั้งกล้อง
เออ
บอกไม่ได้
ไปรอหลังงาน
ๆเฮ้ยกดไม่ได้เลย
ไม่ได้ดู ไม่ได้สนใจ
เนสซื้อกับแม่คนละคู่ อันนี้จริงๆอ่ะของแม่แต่ใส่ไซส์ด้วยกันก็เลยคือเนสหลอกแม่ให้ซื้อ คือเนสอยากได้แหละเนสบอกว่า แม่เอาเลย แม่เอาเลยเนสจะได้ใส่ด้วย
ซื้อกันคนละลายเหรอ
คนละลายเนสเอาอีกแบบหนึ่งแล้วให้แม่เอาอีกหนึ่งเนสอยากได้อันนี้ คือถ้าเนสบอกว่าเนสซื้อสองคู่มันจะดูเยอะ
เออ
เนสก็เลยว่าเฮ้ยแม่ซื้อ
ฉลาด
เออ
ไม่เอาตังค์ได้ไหม
นุ้ยเอาลิงก์คลิปมาเดี๋ยวแปะให้แม่นะ
แล้วแม่ก็เลยทักเมื่อเช้าโอ้ยรองเท้าแม่
แม่ยังไม่ได้ใส่เลย
แม่ไม่ใส่เลย
แบ่งกันใส่ได้ไหมแม่แบ่งกันใส่แม่ไม่ได้ใส่
น่ารักดีนะ มันลดพอดีเลย เซลล์ไม่เซลล์ไม่ซื้อเลยล่ะ ฮะ
แล้วกี่บาท
อะไรนะ
ไม่ทรงนี้เขากำลัง
กำลังมา
เหมือนเขาเรียกว่าเขาจีนจีน
แอดการ์
ไม่จริงๆมันมาสักพักก็แหละ มันมีแต่มาแบบในไอจีมาแบบ เออมาในไอจีเดี๋ยวนี้มาตามแบรนด์ต่าง
ไม่เดี๋ยวนี้ไอจีเขามีแบบสปอนเซอร์โฆษณาแบบแฝงอะ
อืม
ที่ผ่านมาแล้วก็จะมีให้กดลิงก์กดช็อปฟรีอะไรอย่างเงี้ย
เห็น
เออ16,500
ทำไมต้อง
ไหนไม่ถือฉลอม
โชว์รองเท้าหน่อยโชว์รองเท้า
ๆมาพอได้ใส่ส้นสูง คู่นี้ใส่ส้นสูงสบาย
อีกนิดนึงก็จะกิ้งลงมา
เออ อะไร
ทำ
อะไร
ทำทรงนี้แล้วแบบหน้าเลี้ยวเลี้ยว
ก็บอกว่าให้เปิดหน้า
หุ่นดี
เดี๋ยว
พอใส่
เดี๋ยวนี้
อ้วย
เดี๋ยวนี้เป็นเอสอย่างเงี้ย
โอ้โห
พี่ลิงก็ทักเถอะ
ว่า
ว่า
เฮ้ยนี่มันผอมลงนิดนึงนี่
ใช่ใช่
พี่ลิงทักเลยว่าจริงเหรอพี่ลิง เพราะว่าวันแรกที่มาพี่ลิงว่า
อ้วน
อุ้ยแก้มเยอะจัง
พี่เนทผอมแต่แฟนคลับอ้วนเอ้า เออเรา
นะ
แต่แรกอยู่ดีบอกทำไมผอมลงทุกทีเลย
ถามพี่ลิงถามพี่ลิงดิตอนเทียบกับตอนงูขาวอันไหนอ้วนกว่า
ไม่ต้องพี่ลิงหรอก
พี่เนทว่าไงคะ
ของเขานี่แหละ
พี่เนทว่าไง
ป้าดาป้าเอียดกับพี่อันคอสตูมเนี่ยแหละ
บอกผิดไซส์มันมาแล้ว
คือแบบ เฮ้ย ใช้คำว่าเฮ้ยเลยอะ
เฮ้ย
เขาไม่เจอนานเหรอ
ว่า ไม่แต่คนที่ก่อนกี่ปี3 ปีอะ
ไม่คนที่ก่อนนี่เฮ้ยหนักอะเพราะตอนนั้นเอว
อ๋อ
ตัวเล็กมากเลย
คืบเดียวไง
เออแต่คนนี้ก่อนเอว
นะ
เอวคืบเดียวไง
เล็ก
ที่เวลาใส่อ่ะ
ไม่อันนั้นคือกระดูกอะ
ประภัย เออโคตรผอมอ่ะ
ตอนนั้นเป็นกระดูกเลย
แล้วตอนนี้
เออตอนนี้คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็กระดูก
ตอนนี้เป็นคน
เออ
โอ้โห
แต่ก็ผอมลงอยู่
เฮ้ย
อุ้ยส้นสูงหล่น
ตกส้น
ตกตึกตกตึก
ตกตึก
ตกตึกส้นก็มีเท่านี้ยังจะกลิ้งอีก
แต่รูปที่ถ่ายกับพี่นัททิวน่ารักมากเลย
ลูกลิงมากเลย
ตั้งแต่สมัยแบบ
ไปกอดหลัง
ไป
ไป
เขา
ไหว้
ซ้อมที่
ไม่
โรงเรียน แล้วใส่เสื้อสีเดียวกันก็เลยถ่ายกันเล่นๆนี่เขาก็คุยกับคนอื่นได้ไปกอดเขาอีก
ซึ่งพี่นัททิวไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้นำพาเห็นเบาหน้าเขาก็หันไปทางทิศอื่น
หน้าเขาแบบใคร
เขาไม่สนใจ
ไม่ได้สนใจ
อ่ะ
ไซโกะไซโกะ
ก็
ลูกลิงอ่ะ
โอป้าโอป้า
ป้า
ว่า
เดี๋ยวรอบหน้าขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
ให้เนททำอย่างนั้นก็
อีนี่อยู่หลังเนทอยู่หน้าแบบไม่นำพา
ไม่นำพา
อะไร
นี่มันทรงเหมือนพิมพ์เลย
เออกำลังจะพูดเหมือนกัน
ทรงเอเรนากรันเด้
ได้
ชอบมาก
ที่
เหมือนเนาะ
ที่
อาหน้ากรันเด
ใครพิมพ์มาเหรอ เออเออ
ตรงที่เขาแต่ง
เหมือนไม่พิมพ์มันหน้าเหมือนเอเรน่ามากยิ่งมัน
คล้ายอยู่
ไม่เขาแต่ง
แต่งหน้ายิ่งเหมือน
เขาแต่ง
พี่นัททิว
ไม่รายการนั้นเขาแต่งให้เหมือน
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือโครงหน้าแล้วทรงแบบทรงหน้ามันอะได้ไง
นัททิวก็เหมือนอาดัมไหมล่ะก็เหมือน
แต่ง
เออ
เลย
พี่นัดเหมือนกว่า
ไม่ใช่
ทิวไม่เป็น
อีกอ่ะ
คือพิมพ์อะ
ตัวเองเลย
โอ้เสียงดังว่ะ
พิมพ์ไม่ค่อยได้แต่งไม่ได้เอฟเฟกต์เยอะ
แต่พิมพ์ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์พิมพ์แต่งแค่ makeup
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แต่พี่นาทิวนี่
ต้องไปดูใน YouTube Best
เหมือนเป๊ะเลยอะ
เออ
of
ขนาดพี่นาทิวใส่แบบใส่ชิ้นเนื้อนะ
ให้
เพื่อ
เขาใส่
มีซิกแพค
ให้ตัว
ด้วยเหรอ
เหรออ๋อ
หนา แล้วใส่แล้ว
อืม
โคตรบางเลยตัวเล็กมากแล้วดู
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เออ
ขา อดัมขาลีบอดัมชอบขาลีบ
อ๋อไม่รู้ใส่อะไร
เรียนแบบได้ไหมล่ะเรียนแบบพี่นัท
เราต้องเอ็นเอ็นเอ็นหลังอ่ะ
ไม่แบบพี่นัทเนี่ยเกลียดมากเลยอ่ะแบบ
เออ
เออได้ดูอยู่
ทำอะไรนะ โคตรเหมือนอ่ะ
เหมือน
อันนี้ตุ๊กเท่ง
มันก็ไม่ต่างกันเนาะ เออทำไมเนทไม่ทำเหมือนอดัมบ้างวะตอนเนท ขึ้นเวทีได้ก็บุญแล้วแหละ
ไม่ได้แล้ว เออ
เออ
ตอนนั้นไม่น่าทำได้ละ
ตอนนั้นได้แค่คอก็บุญแล้ว
เหมือนอะ โคตรแข็งอ่ะ
เออโคตรตลกเลยอ่ะแบบเหมือนหุ่นยนต์ขึ้นไปร้องเพลง
เดี๋ยวดูนะ ปุ๊บไลท์แจ็คเกอร์
บุญละเช็ค แปลกมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
คือแบบเพิ่งมาป่วย ทุกคนเขาป่วยกันหมดแล้วอะ แบบโชคดีนะเสร็จแล้วพอดีแล้วค่อยมาป่วย
ดีแล้วโชคดี
แล้ว
ดีแล้ว
ถ้าเนทป่วยตอนนั้นเนทจะป่วยหนักกว่า
ท้อง
มันท้องมันท้อง
ว่างอะลักษณะว่างอะ
ท้องอีกแล้วเหรอฮะเธอ
ว่างงาน แมวว่างงาน
ก็ไม่มีใครพามันไปทำหมันก็อย่างนี้แหละ
เอาพี่ท้องตลอด
เธอเป็นคนอย่างนี้ฮะ
ไม่มี
โอ้ยตัวนู้นก็ท้อง
ตัวนู้นด้วย
ก็บอกแล้วมันไปทำ
แก้ผ้าเป็นผู้หญิง
แล้วเรา
มันได้กันเองเหรอเดี๋ยว
ใช่
มันมีแต่แมว
ได้กันเองไงกันเองนี่ก็ท้องเลย
ไม่ตรงนี้เป็นสถานพยาบาล
นี่ตัวผู้ตัวเมียทำไมมันท้องอยู่แล้วเหรอ
อันนี้เป็นสถานผดุงครรภ์
เออ
สถานพดุงครรภ์แมวนะออฟฟิศทู
มีแต่แม่มารว่ะแถวเนี้ย
อันนี้มันคลอดแล้วก็มัน
สถานผดุงครรภ์
เนี่ยดูแลแถวนี้
กี่ยามแล้วเนี่ยวันนี้สัมภาษณ์นักบินสาวด้วย
นักบิน
ใช่
20:46
ได้ละ
นักบินที่เป็นผู้หญิงอ่ะเป็นกัปตันผู้หญิงอ่ะ
สาว
นักบิน
โคตรเท่เลยอ่ะ
แอร์เอเชียแน่เลย
โอ้ย
กัปตันสาว
สายอะไรสายอะไร
กัปตันผู้หญิงเออกัปตันสาว
อ๋อ
นี่
กัปตัน
นักบินสาว
นักบินนักบิน
ไม่ใช่ ผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงเฮ้ยซึ่งน้อยมากนะผู้หญิงที่เป็นนักบิน
อ๋อ
ใช่
อ่ะเพราะว่าเราเห็นแต่เป็นแอร์โฮสเตส
แอร์โฮส
ใช่
แล้วพี่เนทเป็นไร
แล้วเนทยังเป็นอะไร
แอร์กี่
ฮะ
เป็นแอร์กี่
เออเป็นแอร์กี่
ไม่ก็นึกว่าเป็นนางฟ้า
โอ้
นางฟ้า
โอ้ย
ที่เวลาเขาบินทีก็นั่งอยู่ปีกเหรอ
แอร์โฮสเตสยังสู้เนทไม่ได้เลยนะ
ปอกลับเชียงใหม่ไปเดี๋ยวนี้
ฉันเซลฟี่อ่ะ ปีกเครื่องบิน
นั่งอยู่ตามปีกว่า
นั่งตาม
อยู่ตรงปีก
โอ้แต่ถ้าในซ้อมที่บีบ็อกอีกประมาณ
เดือน
เดือนกว่า
2 อาทิตย์
ไม่ไหวจริงๆของกินอ่ะ
ไม่มี
ก็นึกว่าจะบ่นอะไรไม่มีอะไรกิน
ไม่มีอะไรกิน
แต่ของไม่ใช่แต่ของ
มีของกิน
ของไม่ได้ของกินข
ทอด
โอ้โห
องทอด
ของเช่นไข่ดาวข้าวผัดทะเลเงี้ย
อืม อืม
กินเลยได้
ข้าวต้ม
ข้าวต้มไง
ไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วแบบ แล้วอะไรวะอะไรนะ ไข่ดาวอ่ะวันนั้นอ่ะเน็ตชื่อวันนั้นอ่ะเน็ตกินมา2-3 อาทิตย์อ่ะจนเน็ตแบบว่า เน็ตสงสารร่างกายมากที่เน็ตกินน้ำมันขนาดนั้นอ่ะ คิดดูคุณกว่าเน็ตจะได้กินนะเน็ตเอาทิชชู่มาซับ5 รอบอ่ะ
อืม
ไม่ได้ล้อเล่นยังแฉะอยู่เลยอ่ะ คือแบบ
น้ำมันมัน
เฮ้ย
ได้นี่
ในขนาดนี้คิดถึงโคเรคิงเลยอ่ะ ที่แบบมันต้องใช้น้ำมันไง
เตรียมไปเองเตรียมไปเอง
เออเนี่ยต้อง
เตรียม
เนท
กิน
ไปเอง
ต้องเตรียมกระทะมาเอง
แบบอาหารคลีนไปเองอะ
ถ้าแบบแม่ยังไม่มา
เธอสั่งสั่ง
อ๋อสมาชิกไหมเอาสมาชิกไหม
ไลน์แมน
ไลน์แมนเนี่ย
ผูกปิ่นโตแบบที่เขาไปส่งให้ตอนเช้าอ่ะที
เออทุกวัน่
คอนโดอ่ะ
ยังไงอ่ะ
พิจัดการ
วิจัดการมา
เดี๋ยวมาก็ได้
มันมีเหรอ
มี
มี
เขาจะไปให้เลยนะสามมื้อ ห้ามื้อ
ต่อวันต่อวัน
รวมมื้อ
ใช่มันจะเป็น
ร้านไหนเนี่ย
อาหารว่างด้วย
แล้วแต่ร้าน
ในไอจีอ่ะ
มีตั้งหลายร้านเนส
ตั้งหลายร้าน
อาหารคลีนเหรอหรือว่า
มีทั้งคลีนแล้วก็ธรรมดาก็
อาหารคลีน
มีทุกอย่าง
มี
คลีนก็ได้หรือจะเอาเป็นกลับก็ได้อะ
จริงเหรอ
เออ
จริง
โอ้ยอยู่นี้ทำไมสบายจังเลยคนเรา
ถ้าอาหารคลีนบอกก็ได้ว่าแบบ
เออเขาจะเป็นง่อย
มี
ไม่
เหนือเลย
เงินอ่ะมี
เอา
เป็น
เงินก็ได้หมดแหละ
เนื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเหรอ
แพ้อะไรอย่างเงี้ยบอกได้
ได้กล่องเปล่ามาข้าว
อย่างวะ
ได้ข้าวเปล่า
เปล่าอย่างเดียวแล้วอย่างนั้น
สงสารน่ะ
แพ้ผงชูรสค่ะบอกไป
จะปลูกกี่วันเดือนหนึ่ง นะต้องรู้ว่าซ้อมที่นู่นกี่วัน อาทิตย์ปลูกเป็นอาทิตย์ก็ได้นะเผื่อ
หลายอาทิตย์ก็
เริ่มทดลองกันทดลองก่อนอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเหมือนโรงอาหารเลยอะผูกข้าวไอ้ยผูกอาหารตอนกลางวัน
ตอนเช้าประมาณตี 4อ่ะเขาจะมาส่งไว้ให้
ปรุงอาหารตอนกลางวัน
คอนโด
ที่ใต้คอนโดไง
ที่คอนโดแหละ
เขาเอาวางไว้ให้แล้วก็ลงค่อยลงมาเอา
โอ้ยกว่าจะกิน
ตั้งแต่เช้าอ่ะ
ไปแล้วใช่ไหม
8 โมงก็เย็นพอดีสิ
มันเย็นอยู่แล้ว
อุ่นไหมล่ะ
อ๋อไม่มีเวฟเหรอที่นู่น
มันอยู่เอ็นอยู่แล้วก็ต้องไปเวฟ
อ๋อเออใช่ก็เหมือนอาหารทั่วไปที่เราก็ต้องกินแบบ
อืมทำตัวเหมือนแบบ ปรุงสุกกินตลอดเลย
เอ้ยอาหารคลีนเขาไม่ต้องกินแบบ
แม่อยู่ปรุงสุกกินตลอด
นี่อ่ะ
อาหารคลีนเขาไม่ต้องกินร้อนๆหรอก
อืม
ปรุงสุกกินตลอดคือเอาอาหารอยู่ในตู้เย็น ไปเวฟ
เอาอาหารในตู้เย็น
แม่ทำแช่แข็งไว้ให้อย่างเงี้ย
อยู่ในตู้เย็นเลยอย่างนั้น
ผลไม้ก็เวฟก่อนนะ
ปกติแม่ ปกติแม่ไม่อยู่ไม่เวฟ
ไม่ได้
ใช่ตอนแม่ไม่อยู่ ตอนที่แม่ทิ้งไว้อะ
ผลไม้เนสยังเวฟ
ทิ้ง
แม่ทิ้ง
อ่ะคิดดูดิ
เนสไว้อะแม่ก็ทำอาหารแช่แข็ง
เออ
ทำอะไรนะทำอะไร
เออ
เวอร์
ปลา
อ๋อแล้วก็ไปเวฟ
ปลาตอนนั้นที่กระทะยังอยู่อยู่ที่ยังไม่ได้น้ำอะ ทอดไว้แล้วก็แบบใส่ช่องฟรีซไว้
ที่กระทะยังอยู่
เอาเขาเรียนคิงไหม
อันนี้คือดราม่าไม่มีกระทะเหรอ
โรงเรียนกินเลย
ให้น้ำไปแล้ว
ใช่กระทะให้น้าไป
เมื่อวานไงที่รับโดเนทอ่ะ
เฮ้ยซื้อสองอันดิ
โดเนทซื้อ
เขาไปจับกับ
ไม่ได้หารกับพี่คนนึง
เขาไป
พี่
ไม่หารกับพี่คนนึง
หารกับกัน
เอาเหรอ
หารกับพี่เขาไป
เออ
อ๋อนี่หารกับพี่เขาแล้ว
แล้ว
แล้วให้น้าเอาไป
เฮ้ยใครก็ได้เฮ้ยหารกับเนทอีกอันหนึ่งเลย
เร็วเร็วเร็ว
กินน้ำแร่กับเกลือแร่
ไม่กิน
ไปเถอะ51
เฮ้ย51แล้ว บ๊ายบายนะคะ
อะไรคืออะไรดอกไม้เหรอ
มันแม่ไง
แม่เขาให้ติด จนจะถึงสิงหา
อ๋อเฮ้ยอีกตั้งนาน
เขาติดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเออ
ติดแต่ต้นกลางเดือนต้นเดือน
ชวนไม่มาไงเลยไม่
แกตัดคลิปแกก็ไม่เห็น
วันนี้พี่มีออร่าป่ะ
เออ อาโช
ไหนดู ไหนทำเป็นเขิน ทำเป็นเขินเมื่อกี้แบบ
โอ้โห
โอ้เปิดเก่ง
อะไรนะ
เปิดเกมเก
เปิดเก
ง
ง
เปิดเกงเปิด
เปิดเกง
ไม่มันเป็นคำติดตั้งแต่ละครเวที
เปิดเกง
อืม
แหมกินเก่งเติมหน้าเก่งอะไรอย่างงี้ โชว์เก่ง
เออ
อ๋อไอ
เหมือนจะดี
ต่อยเก่งอะไร
พ่ออาอีอ่ะ
เฮ้ยที่เนทลง IG story อะใครอะที่เสื้อฟ้า
เออ
ซ้อมใช่ไหม
ดูไม่ทันอะ
ที่แต่งเหมือนชุดลิเกอ่ะ
เมทัลเหรอ
อ๋อไอ้ปิ่นมุกไอ้สามสาวเล่าเรื่องไง
อ๋อ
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 เออเขาแต่งมาจำไม่ได้นะ
อ๋อ เออเขาสวยเลยอะ
ไม่รู้ว่าใคร
คนที่สวยๆคนตัวเล็กสวยๆที่คนสูงคือไอ้เซเลน่าโกเมสใช่ไหม
ตัวเล็กที่สุดใช่ป่ะ เออ
เซเลน่าโกเมส
จีจี้ที่อวบ
เลยน่าโกรธ
เออ
จีจี้อวบแล้วก็
เออใช่ค่ะ
ตัวเล็กสุด
เป็นนางเอกลิเก
อ๋อ
สวยเพราะมันเป็นนางเอกลิเก
อืม
เออ
อ๋อ
ใช่
เหมือนจริง
แล้วมันก็เลย
แต่งเต็ม
ขนนางเอกลิเกมา
มาเต็มใช่ไหม
สมหน้าเต้นไม่ได้นะ
เขาตีมอะไรเหรอ
แล้วสรุปได้ไปวันไหนอะได้ไปเที่ยว
ทีมดาวล้อมเดือนใครแต่งมาแยงตาที่สุด วิบวับอะความวิบวับ
แล้วเนทแต่งอะไร
อืม
ได้ใส่ชุดเขียว
ชุดที่ได้เคยใส่แล้วอ่ะ
จะกระจอกงอกง่อย ที่ไม่เคยใส่
<laughs>
แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อที่เป็นโอป้าวะ สีเขียวสะท้อนแสงอ่ะ
โอ้ย
เสื้อแยง
เมื่อ
นู่น
ตา
วาน
ยังไม่ได้คืนมาเลยตั้งแต่ถ่ายงาน
นะ
ตั้งแต่สมัยปี2ปี3อ่ะอยู่กับรุ่นน้อง
อืม
อ่า
อยู่กับอีกัสอ่ะ
งั้นก็ไม่น่าได้
อีกัสอ่ะ
เขาเอาไปดมเหรอ
ไม่น่าได้แล้วล่ะ
ก็ไม่น่าได้แล้วล่ะ
ก็ไม่
เอ
เออ
น่าได้แล้วอ่ะ
อ
ได้มันบอกอยู่ว่า
มันจะจบเลย
พี่เนทหนูซักไว้ให้พี่เนทแล้วนะคะ หนูไม่เอาหรอกค่ะพี่เนทอะไรอย่างเงี้ย
ได้ตอนเรียนจบพอดี
บ๊ายบาย
ได้ตอนเรียนจบพอดีเลย
ให้เป็นของไอ้นี่ไงเรียนจบ
เออ
ใช่สรุปเน็ตลงทีสิ เทอมนี้ด้วย
เทอมไหน
ทีสิททำทีสิทอะนะ
เพราะว่ามันให้เวลาทำ1 ปี
โอเค
อ๋อ
ลงไปก่อน
อืม
ทำเรื่องอะไรคิดยัง
ค่อยไปทำตอนเหลืออีก1 เดือนเย่
คิดอะไรคิดอะไรทำเรื่องเนี้ย
เย่
เก่งปั่นเก่ง
ปีหน้า
ไม่ก็ค่อย ให้ฟิวช่วยทำ
อืม
เขาเรียกแล้วป่ะ
เฮ้ยไม่ได้
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
จ้าไปแล้ว งาน
เอาน้ำไปด้วยเอาน้ำไปด้วย
กินได้กินเลยไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ
สวรสไง
สับปะรดอีกแล้ว
ไม่น่าถามเลยนึกว่ากะเพราไข่ดาว ถามอะไรเนี่ย
โอ้โห
ไม่ อันเนี้ยปั่นมาแล้ว
เดี๋ยวนี้แซวเก่ง
พอไข่ดาวปั่นแล้วกินได้เลย
กะเพราไข่ดาวอะเหรอ
เออไม่ต้องเคี้ยว
อ๋อเออเออเออ
ได้กินเลยไม่ได้กินหลักอาหารพอดีเนี่ยก็กินแบบสลัดปลาแซลมอน
แล้วก็ทอด
งานนี้ก็กินทุกวันเลยหรือเปล่ากินเลยไหม
แล้วก็ไอ้นี่น้ำมันด้วยใช่ไหม
เปล่าได้กินทั้งหมดเลยไหมตอนนี้
น้องพอจะโยนหาไป
ด้วยกันนะเดี๋ยวกินให้ดู
จะกินให้ดู
เชื่อว่ากิน
อ้าว เราขโมยเหรอ
เหลือจากพี่บี
เหลือจากพี่บี
เฮ้ยนี่ทำไมรังเกียจเหรอ
ว่าไม่ถามไม่ใช่ว่า เมื่อวานนี้ก็ไปจ่ายยาโดนขโมย
อย่าเลยเนทพี่ก็ได้อย่างนี้มาเหมือนกัน
ก็ยาจากบานอ่ะ
เฮ้ยของหลวงก็กินประหยัด
ของฟรีเอาไปเถอะ
มันมีสเตียรอยด์ไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
เห็นไหมพี่บีก็อ้วนปะล่ะ
นี่เนี่ยเพิ่งรู้ว่ากำกิ๊กเพียงมีสเตียรอยด์เขาไปตรวจสารมาแล้วแล้วอยู่ในบ้านกินกันซะจน
มีเหรอ
ที่หน้าบวมเพราะ
เออใช่
กำกิ๊กเพียงด้วย
ก็
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นเป็นเดียว
ไอ้แพสเตียรอยด์เหรอ
ป่ามันกินแล้วมันอ้วน
ไม่ใช่สเตียรอยด์ทำให้บวมนะเอฟเฟกต์ของมันที่เนทฉีดตอนที่เนทปวดหลังไง
ที่ตอนเนทออกมาจากบ้านน่ะหน้าบวมๆอ่ะ
นั่นแหละที่เนทปวดหลังเนี่ยแล้วมันก็เพิ่งมาออกอีกเนี่ย
เพิ่งมาออกฤทธิ์ตอนที่กินในบ้าน
ตอนนี้หน้าไม่บวมแล้วตัวบวมตัว
อันนี้ก็ต้องกินใช่ไหม
เม็ดหนึ่ง
ไปเถอะไปเถอะ
เออ
ไม่หายาอยู่
ได้กินยาก่อนนะ
เดี๋ยวโดนพี่สองแซะกลางรายการ
ที่สองจะเล่นอีกแล้ว
บอกให้เช้าวันนี้เรามีความสุขได้สัมภาษณ์สาวๆ
อ๋อ
โอ้
โอ้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พี่โก้ออก on tour
อะไรอีกบ้างอ่ะพอแล้ว
เห็นโก้ถ่ายละคร
เที่ยว
ใช่
โอ้ไป
ใช่พ่อมดเจ้าเสน่ห์
โปรโมทเอง
จริงเหรอ
อืม
เป็นตัวร้ายเหรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวหนักกว่าเดิม
ยาไม่ละลายเลย
อ่ะเดี๋ยวหนักกว่าเดิม ยายไม่ไหลลงไปเลย
เมื่อกี้งั้นดมก็พอละ
ติดอยู่ซอกฟันอยู่เลย
จริงๆเขาให้กินเหรอเขาดมเปล่ายา
ฟันซอกใหญ่มากเม็ดยาใหญ่มากเป็นซอกมาก
แล้วก็ทิ้งทั้งถุงอะ ลืม
บ๊ายบายเรน่า
บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
จ๊ะ
เฮ้ยเสื้อ
อุ้ย
จะยกเยอะ ทำไมอะ
จริงปะเนี่ย
ไหนยกใหม่ดิ
ไม่ใครบอก
ขออีกทีขออีกที
เนทคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ชาย
นี่ไงรู้ไอ้นุ้ย
เนท
มีรูแล้ว
เนทเนทบ๊ายบาย
โอ้มีรูตั้งใหญ่ให้พี่นุ้ยดู
พี่ใส่ตาดีอ่ะ